สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า หุ้นสหรัฐยังวิกฤต เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ร่วงต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ ขณะที่เทสลานำการปรับลงในกลุ่มเทคโนโลยี Walmart Home Depot มีส่วนหนุนดัชนีดาวโจนส์ โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอนเผยแพร่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐร่วงลงอีกครั้งในวันอังคารเนื่องจากหุ้นของเทสลาและบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่อื่นๆ ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรง ขณะที่bitcoin รูดสู่ระดับต่ำสุดรอบ สาม เดือน และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเทรเชอรี่ลดลงท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ Composite ซึ่งมีน้ำหนักในหุ้นเทคโนโลยีปิดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์และ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ขณะที่ดาวโจนส์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์โดยได้รับแรงหนุนจาก Walmart และ Home Depot ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดลบต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ ส่วนดาวโจนส์ปรับขึ้นเล็กน้อย สอง วันติดหลังเพิ่งเผชิญสัปดาห์ที่แย่ที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมในสัปดาห์ที่แล้ว ดัชนีหลักซึ่งใกล้จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนได้ถอยลงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับผลกระทบของนโยบายที่อาจออกมาจากทำเนียบขาว ข้อมูลความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ออกมาอ่อนแอกว่าคาดในช่วงเช้ายิ่งเพิ่มบรรยากาศเชิงลบ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่หลายตัวที่ร่วงแรงในวันจันทร์ยังคงอ่อนตัวต่อเนื่องในวันนี้ ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาดิ่งลงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์หลังมีข่าวว่ายอดลงทะเบียนรถไฟฟ้าในยุโรปลดลงอย่างมาก ขณะที่ Nvidia ซึ่งมีกำหนดรายงานผลประกอบการหลังตลาดปิดวันพุธนี้ร่วงเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ส่วน Microsoft Alphabet Meta Platform และ Broadcom ต่างปรับตัวลดลงเช่นกัน ด้าน Apple และ Amazon ปิดตลาดเกือบไม่เปลี่ยนแปลง หุ้นของ Super Micro Computer ร่วง สิบสองเปอร์เซ็นต์ก่อนถึงเส้นตายในวันนี้ที่บริษัทต้องยื่นรายงานทางการเงินปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งค้างการยื่นต่อ NASDAQ ตัวบริษัทสามารถเด้งกลับขึ้นมาอย่างร้อนแรง หลังปิดตลาดภายหลังที่สามารถยื่นเอกสารได้ทันเวลา ขณะที่หุ้นพลันทีซึ่งร่วงมากกว่า หนึ่ง ใน สี่ ของมูลค่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะกังวลว่าบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลแห่งนี้อาจได้รับผลกระทบจากการลดงบประมาณกระทรวงกลาโหมปรับตัวลงอีก สามเปอร์เซ็นต์ส่วน Walmart กับ Home Depot ช่วยหนุนดาวโจนส์หลังหุ้น Home Depot พุ่งเกือบ สามเปอร์เซ็นต์จากการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสที่เหนือความคาดหมายของ Wall Street แม้ให้แนวโน้มอ่อนตัวกว่าคาดขณะที่ Walmart ดีดขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์นำหุ้นขาขึ้นของดัชนีดาวโจนส์ ในวันอังคารมีการประกาศผลประกอบการค่อนข้างเบาบาง แต่จะหนาแน่นขึ้นในวันถัดไป โดยนอกจากรายงานของ Nvidia ซึ่งนักลงทุนมองว่าสำคัญที่สุดในไตรมาสนี้ ยังมี Lowe's Salesforce และ Dell เทคโนโลยีเป็นต้นที่จะรายงานเช่นกัน หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ bitcoin ร่วงลงตามราคาของคริปโตเคอเรนซีที่หล่นลงมาต่ำกว่าระดับ เก้าหมื่น เป็นครั้งแรกในรอบเดือน bitcoin ซื้อขายล่าสุดที่ประมาณ แปดหมื่ แปดพันสี่ร้อย ลดลงจากราว เก้าหมื่นสามพัน ในช่วงดึกวันจันทร์ และเคยใกล้ หนึ่งแสน เมื่อสิ้นสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นของ Strategy บริษัทที่ถือบิตคอยน์รายใหญ่ระดับโลก ร่วง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขณะที่มาราโฮลดิ้งผู้ขุดเหมืองบิตคอยน์ร่วง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เช่นกันส่วน Coinbase Global แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตปรับตัวลงมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ฟิวเจอร์ทองคำ Gold Future ปรับลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ต่อออนซ์ในช่วงท้ายการซื้อขายลดลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ทำไว้เมื่อวันจันทร์ ขณะที่ฟิวเจอร์น้ำมันเวสเท็กซัสอินเตอร์มีเดียตร่วงกว่า สองเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ หกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ซึ่งเคลื่อนไหวสอดคล้องกับการคาดการณ์ทิศทางอัตราดอกเบี้ย และส่งผลต่อภาระต้นทุนการกู้ยืมในหลายภาคส่วนยืนอยู่ที่ สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ลดลงจาก สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อวันจันทร์ และเป็นระดับต่ำสุดในรอบกว่า สอง เดือน โดยอัตราผลตอบแทนได้ปรับตัวลงท่ามกลางความกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น ผู้เคลื่อนไหวเด่นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในวันอังคาร หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของเซมปราซึ่งเป็นบริษัทพลังงานร่วง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังจากกำไรและรายได้ไตรมาส สี่ ต่ำกว่าคาด และบริษัทปรับลดแนวโน้มกำไรปี สองพันยี่สิบห้า โดยให้เหตุผลถึงเรื่องด้านกฎระเบียบที่เพิ่งเกิดขึ้น และวางแผนไว้กับสภาพแวดล้อมที่มีต้นทุนสูงขึ้น เทสลาปรับตัวลดลง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องจากรายงานว่ายอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าในยุโรปลดลงเกือบครึ่งหนึ่งโดยหุ้นได้สูญมูลค่าราวหนึ่งในสี่นับตั้งแต่ต้นปี และกลายเป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม Magnificent Seven จนถึงตอนนี้ Super Micro Computer ร่วง สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ระหว่างการซื้อขายในวันหลังมีเส้นตายให้ยื่นเอกสารฟอร์ม สิบ เค ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามหุ้นสามารถดีดกลับได้ทั้งหมดและมากกว่าเดิมหลังตลาดปิดเมื่อบริษัทสามารถยื่นเอกสารได้ทันกำหนด หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้นของโซเวนทัมพุ่ง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์นำกลุ่มผู้เพิ่มขึ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังบริษัทประกาศขายธุรกิจการกรองและการทำให้บริสุทธิ์ให้กับ Thermo Fisher Scientific มูลค่า สี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ โดยโซเวนทัมซึ่งถูกแยกตัวออกมาจาก ซี เอ็ม เมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ จะนำเงินที่ได้ไปชำระหนี้ American Tower ซึ่งเป็นทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ปรับขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์หลังรายได้ออกมาดีกว่าคาดจาก demand การเช่าที่สูงขึ้นของลูกค้ากลุ่มโทรคมนาคม และผู้ให้บริการเครือข่ายไร้สาย ทุกคนในวอลล์สตรีทกำลังจับตามองผลประกอบการ Nvidia และนี่คือเหตุผล Nvidia ที่เป็นเสมือนตัวแทนความร้อนแรงของกระแส เอ ไอ ในตลาดหลักทรัพย์กำลังจะรายงานผลประกอบการรายไตรมาสท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐการเมืองและสภาพเศรษฐศาสตร์ของปัญญาประดิษฐ์ รายงานนี้จะออกหลังตลาดปิดวันพุธและอาจเป็นได้ทั้งลูกตุ้ม ที่กระแทกตลาดหุ้นที่กำลังอ่อนไหวหรืออาจเป็นเชื้อไฟ ที่เข้ามาช่วยจุดกระแส เอ ไอ ที่เริ่มแผ่ว Nvidia เป็นผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และแนวโน้มการเพิ่มหรือลดการลงทุนจะสะท้อนในผลประกอบการของบริษัท ตลาดวอลล์สตรีทจะจับตายอดขายของแพลตฟอร์ม Blackwell ของ Nvidia อย่างใกล้ชิด ผู้บริหารของบริษัทเคยกล่าวหลายครั้งว่าความต้องการมีมากกว่ากำลังการผลิตโดยตลาดคาดว่า Nvidia จะรายงานยอดขายไตรมาสล่าสุดโตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ สามสิบแปด พันล้านดอลลาร์ และกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นกว่า หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์สู่ ยี่สิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ตามการประเมินของ Visible Alpha ผลประกอบการครั้งแรกของ Nvidia หลัง DeepSeek สร้างแรงสั่นสะเทือน นี่จะเป็นรายงานแรกนับตั้งแต่บริษัทสตาร์ทอัพจากจีนชื่อ DeepSeek เปิดตัวโมเดลแบบเปิดที่อ้างว่ามีประสิทธิภาพทัดเทียมโมเดลสหรัฐชั้นสูงในต้นทุนที่ต่ำกว่ามากเหตุการณ์นั้นนำไปสู่การเทขายครั้งใหญ่ทำให้มูลค่าตลาดของ Nvidia หายไป ห้าร้อยแปดสิบเก้า พันล้านดอลลาร์ภายในวันเดียว เพราะนักลงทุนกังวลว่าบริษัทเทคอาจลดการใช้จ่ายในชิปของ Nvidia เพื่อหันไปเน้นประสิทธิภาพต้นทุน อย่างไรก็ดีอิทธิพลของ DeepSeek หากมี ไม่น่าจะสะท้อนในตัวเลขผลประกอบการงวดถัดไปของ Nvidia เพราะงวดนั้นครอบคลุมช่วง สาม เดือนสิ้นสุด ยี่สิบหก มกราคม ซึ่งเป็นวันก่อนจะเกิดการเทขายจากข่าว DeepSeek ด้วยมูลค่าตลาดเกิน สาม ล้านล้านดอลลาร์ Nvidia มีอิทธิพลต่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มากที่สุดเป็นอันดับ สอง รองจาก Apple กระนั้นราคาหุ้น Nvidia ก็เคยร่วงเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วง สาม วันหลังการรายงานผลประกอบการเมื่อพฤศจิกายน แม้ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะปรับขึ้นทุกวันในช่วงนั้น เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วหุ้น Nvidia ก็เคยร่วงมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ภายหลังรายงานผลประกอบการ หนึ่ง วันแต่หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่หลายตัวกลับเพิ่มขึ้น และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดทรงตัว ความคาดหวังที่สูงส่งเกี่ยวกับผลประกอบการ Nvidia กลับทำให้ตลาดผิดหวังในอดีต แม้จะชนะการคาดการณ์ในวันพุธนี้ก็ไม่แน่ว่าราคาหุ้นจะพุ่งขึ้น หุ้น เอ ไอ อื่น ๆ ที่ร่วงในช่วงหลังนี้ในท้ายที่สุดความเปราะบางในเทรด เอ ไอ ช่วงหลังอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้รายงานของ Nvidia ครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นโดยรวมมากขึ้นความกังวลเกี่ยวกับมาตรการภาษีเงินขาเข้าปัญหาเงินเฟ้อที่ยังไม่บรรเทา และอัตราดอกเบี้ยที่สูงต่อเนื่องกดดันตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา และหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ซึ่งเคยปรับขึ้นแรงก็เจอแรงขายหนักเป็นพิเศษ หุ้นพาลันทีร่วงลงตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหลังมีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมอาจลดงบใช้จ่ายด้านการทหาร ซึ่งจะส่งผลลบต่อบริษัทที่เป็นผู้รับเหมากองทัพโดยหุ้นพาลันทีเสียมูลค่าไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วง ห้า วันล่าสุด ขณะที่หุ้นผู้ให้บริการพลังงานนิวเคลียร์วิสตรา และบริษัทซอฟต์แวร์การตลาด เอ ไอ อย่าง AppLovin ก็ปรับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาเดียวกันก่อนหน้านี้ สาม หุ้นดังกล่าว ต่างเคยพุ่งขึ้น สาม เท่าตัวภายใน สิบสอง เดือนก่อนเข้าสู่ช่วงพักตัวรุนแรง ยังมีความไม่แน่นอนอีกมากที่รออยู่นักลงทุนอาจสงสัยว่า DeepSeek จะส่งผลต่ออุปสงค์ชิปของ Nvidia ในสหรัฐหรือไม่ หรือจะกระตุ้นให้รัฐบาลทรัมป์ออกข้อจำกัดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่สามารถจำหน่ายให้จีนหรือเปล่า ซึ่งประเด็นเหล่านี้อาจกดดันผลประกอบการที่น่าจะออกมาดีโดยรวม โซเวนทัมนำเป็นผู้เพิ่มขึ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จากดีลเทอร์โม ฟิชเชอร์ หุ้นของโซเวนทัมปรับขึ้นในวันอังคารหลังบริษัทเครื่องมือแพทย์เทอร์โมฟิชเชอร์ไซเอนทิฟิกประกาศว่าจะซื้อธุรกิจการกรองและการทำให้บริสุทธิ์ของโซเวนทัมมูลค่า สี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโซเวนทัมระบุว่าดีลดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับโครงสร้างเพื่อฟื้นตัวของบริษัทโดยโซเวนทัมซึ่งแยกตัวออกจาก ซี เอ็ม เมื่อเมษายน สองพันยี่สิบสี่ จะนำเงินที่ได้ไปชำระหนี้ และคาดว่าการซื้อขายจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปี สองพัน พันยี่สิบห้า สำหรับ Thermo Fisher การซื้อกิจการนี้จะช่วยขยายขีดความสามารถในการพัฒนาและผลิตยาชีววัตถุ ไบโอโลจิก ซึ่งเป็นกลุ่มยาที่ได้จากกระบวนการใช้สิ่งมีชีวิต เช่นจุลินทรีย์หรือเซลล์จากพืชหรือสัตว์ ในปีที่แล้วหน่วยธุรกิจการกรองและการทำให้บริสุทธิ์ของโซเวนทัมสร้างรายได้ราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์จากการเปิดเผยในประกาศซื้อกิจการครั้งนี้ นอกจากธุรกิจดังกล่าว แล้วโซเวนทัมยังมีธุรกิจทางการแพทย์การผ่าตัดสุขภาพช่องปาก และเทคโนโลยีข้อมูลสุขภาพ หุ้นของโซเวนทัมซึ่งเตรียมรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ หลังปิดตลาดในวันพฤหัสบดีปรับขึ้น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในวันอังคารมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ส่วนหุ้นของ Thermo Fisher เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทำไมบิตคอยน์ร่วงในวันนี้ บิตคอยน์ร่วงลงต่ำกว่าระดับ แปดหมื่นเจ็ดพัน ในวันอังคาร ซึ่งเป็นการปรับลงอย่างรวดเร็วจากระดับ เก้าหมื่นห้าพัน เมื่อ สอง วันก่อน และจาก หนึ่งแสน ที่เคยทดสอบเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่เพิ่มสูงขึ้น บิตคอยน์ลดลงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดตลอดกาลที่ หนึ่งแสนเก้าพัน เมื่อเดือนที่แล้วก่อนหน้าการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจถ่วง บิตคอยน์หลังจากเคลื่อนไหวในกรอบช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาบิตคอยน์ได้ปรับตัวลงอย่างฉับพลัน อาจเป็นเพราะความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับปัจจัยเศรษฐกิจของสหรัฐ โดยเฉพาะเงินเฟ้อและนโยบายการค้า ในการแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ประธานาธิบดีทรัมป์ย้ำว่าจะเดินหน้านโยบายภาษีต่อเม็กซิโกและแคนาดาตามแผน นักเศรษฐศาสตร์หวั่นเกรงมานานแล้วว่ามาตรการภาษีอาจจุดประกายเงินเฟ้ออีกครั้งนักลงทุนคริปโตจะจับตาดูข้อมูลเงินเฟ้อที่จะออกในวันศุกร์นี้ คือดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ซึ่งเป็นตัวชี้วัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐให้ความสำคัญ หลังจากตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคของเดือนมกราคมสูงเกินคาด หากเงินเฟ้อไม่ลดลงอย่างที่คาดธนาคารกลางสหรัฐก็อาจไม่สามารถลดอัตราดอกเบี้ยลงได้มากตามที่ตลาดหวัง ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงเช่นคริปโตหรือหุ้น เพราะอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นหมายถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่สูงขึ้นดึงดูดเงินทุนไปจากสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรทำอย่างไร การที่ราคาปรับลงอย่างกระทันหันเป็นจังหวะเข้าซื้อบิตคอยน์ในราคาถูกหรือไม่ จากมุมมองของหัวหน้าฝ่ายวิจัยสินทรัพย์ดิจิทัลระดับโลกของ Standard Chartered กลับมองว่า อย่าเพิ่งเข้าซื้อเมื่อราคาลง โดยคาดว่าจะเห็นราคาลงไปแถว แปดหมื่น ต้นๆเสียก่อนพร้อมระบุว่าอาจมีวันเดียวที่มีการไหลออกจากกองทุน อี ที เอฟ Bitcoin สูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เมื่อวันจันทร์กองทุน อี ที เอฟ Bitcoin ในตลาดสปอตมีเงินไหลออกสุทธิ ห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์จากข้อมูลของ Farside Investor ซึ่งเป็นการไหลออกสูงสุดเป็นอันดับสองของปี สองพันยี่สิบห้า และเป็นอันดับที่ ห้า ตั้งแต่เริ่มมีการซื้อขาย อี ที เอฟ Bitcoin ในเดือนมกราคมปีก่อน ก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์ของ Standard Chartered และ Bitwise คาดการณ์ว่า Bitcoin จะพุ่งเกิน สองแสน ในปี สองพันยี่สิบห้า จุดจบของมีมคอยน์คริปโตอื่นๆ นอกเหนือจากบิตคอยน์ได้รับผลกระทบหนักยิ่งกว่านับตั้งแต่วันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์เช่นโซลานา ซึ่งเป็นพื้นที่หลักของกระแสมีมคอยในรอบนี้ร่วงลงราวครึ่งหนึ่งนับตั้งแต่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งรวมถึงกรณีปัญหาที่เกิดในตลาดมีมคอยทำให้นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าปรากฏการณ์นี้กำลังจะสิ้นสุดลง สิ่งที่คริปโตกำลังเผชิญตอนนี้คือการสิ้นสุดของกระแสมีมคอยผู้บริหารการลงทุนของ Bitwise โพสต์ในสื่อ X เมื่อวันอังคารพร้อมระบุว่ากระแสโทเค็นอย่างเมลาเนียและลิบราจะฆ่าเทรนด์มีมคอยในอีก หก เดือน ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาโทเค็นลิบราลดลงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เมลาเนียร่วง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และทรัมป์ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลของ CoinMarketCap เซมปราดิ่งหลังลดคาดการกำไร หุ้นของเซมปราถือเป็นตัวที่ร่วงหนักที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในช่วงบ่ายวันอังคารหลังตัวเลขไตรมาส สี่ และแนวโน้มกำไรที่ออกมาต่ำกว่าความคาดหมาย บริษัทก๊าซและการไฟฟ้ารายนี้รายงานกำไรต่อหุ้น ไม่รวมรายการพิเศษ ไตรมาส สี่ ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์จากรายได้ สามจุดเจ็ดหก พันล้านดอลลาร์ ซึ่งแม้จะเพิ่มขึ้นจากปีก่อน แต่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยคาดการณ์ที่รวบรวมโดย Visible Alpha เซมปราปรับลดคาดการณ์กำไรต่อหุ้นในปี สองพันยี่สิบห้า เหลือ สี่จุดสามศูนย์ ถึง สี่จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ จากเดิมที่ สี่จุดเก้าศูนย์ ถึง ห้าจุดสองห้า ดอลลาร์ โดยระบุถึงเรื่องกฎระเบียบทั้งที่เพิ่งเกิดขึ้น และกำลังวางแผนรวมถึงสภาพแวดล้อมที่มีต้นทุนสูงขึ้น นอกจากนี้แนวโน้มกำไรต่อหุ้นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า และกรอบคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบหก ที่ สี่จุดแปดศูนย์ ถึง ห้าจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้เช่นกัน ด้วยการปรับลดประมาณการของเราในปี สองพันยี่สิบห้า เรากำลังสร้างฐานใหม่สำหรับทศวรรษที่เราจะเติบโตอย่างเด็ดขาด ซี อี โอ ของเซมปรา กล่าว หุ้นเซมปราร่วง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงสู่จุดต่ำสุดนับตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว โดยเคยทำจุดสูงสุดตลอดกาลเมื่อเดือนพฤศจิกายน และขณะนี้ยังติดลบเมื่อเทียบกับปีก่อน จับตาระดับราคาหุ้นพาลันที ขณะที่การเทขายหลังทำจุดสูงสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนเร่งตัว หุ้นร่วงแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังทำจุดสูงสุดตลอดกาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นพาลันทียังคงอ่อนตัวต่อในวันอังคารขยายการปรับลงอย่างฉับพลันจากจุดสูงสุดตลอดกาลท่ามกลางความกังวลของนักลงทุนว่ารัฐบาลสหรัฐอาจตัดลดการใช้จ่ายเกี่ยวกับบริการซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลของบริษัท ราคาหุ้นดิ่งลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ทำจุดสูงสุดเมื่อวันพุธที่แล้วหลังมีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมได้รับคำสั่งให้ตัดงบประมาณด้านกลาโหมลง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งอาจกระทบผู้รับเหมารายสำคัญอย่าง พาลันทีอย่างไรก็ดีนักวิเคราะห์บางรายมองว่าการร่วงครั้งนี้เป็นโอกาสซื้อโดยอ้างว่าซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลของพาลันทีอาจได้ประโยชน์จากการผลักดันให้ปรับปรุงประสิทธิภาพภาครัฐ หุ้นพาลันทีล่าสุดอยู่ราว แปดสิบแปด ดอลลาร์ลดลงราว สามเปอร์เซ็นต์ และได้ร่วงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันจันทร์แม้การร่วงช่วงนี้จะมากแต่ราคาหุ้นยังสูงกว่าต้นปี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ เท่าตัวในรอบ สิบสอง เดือน ด้านล่างนี้เป็นการวิเคราะห์กราฟโดยใช้หลักการวิเคราะห์ทางเทคนิคเพื่อชี้ให้เห็นแนวรับสำคัญที่อาจน่าจับตาหากหุ้นยังปรับลงต่อรวมถึงบริเวณแนวต้านที่อาจเป็นจุดดึงดูดแรงขายทำกำไร แรงขายเร่งตัว ตั้งแต่รูปแบบแท่งเทียน Bearish Engulfing ปรากฏตรงจุดสูงสุดตลอดกาลเมื่อต้นเดือนนี้หุ้นพลันทีได้เคลื่อนลงอย่างรวดเร็วราคาอาจใกล้ปิดช่องว่าง gap จากช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่เกิดขึ้นหลังการรายงานผลประกอบการ ปริมาณการซื้อขาย volume ที่สูงขึ้นระหว่างปรับตัวลงชี้ถึงความเชื่อมั่นของฝ่ายขายขณะที่ตัวชี้วัด อาร์ เอส ไอ ร่วงจากเขตซื้อมากเกิน Overbought ลงมาต่ำกว่า ห้าสิบ สะท้อนโมเมนตัมขาลงเริ่มก่อตัว แนวรับสำคัญที่ควรจับตา จุดแรกที่น่าจับตาคือโซน แปดสิบห้า ซึ่งอาจเกิดการปิด gap พอดี เป็นบริเวณเดียวกับเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วัน และเป็นจุดสูงสุดสำคัญช่วงปลายเดือนธันวาคม หากราคาร่วงต่ำกว่าแนวดังกล่าวอาจลงไปทดสอบบริเวณ หกสิบหก ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของเดือนมกราคม พื้นที่เดียวกับส่วนบนของรูปแบบ pennant ที่เคยเกิดขึ้นช่วงปลายพฤศจิกายน หากราคาปรับลงรุนแรงมากยิ่งขึ้น อาจลงไปบริเวณ สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโซนที่ผู้ลงทุนบางส่วนอาจรอเข้าซื้อโดยเป็นแนวบนของช่วงสะสมราคาในครึ่งหลังของเดือนตุลาคมก่อนที่ราคาจะกระโดดขึ้นต้นเดือนพฤศจิกายน แนวต้านสำคัญที่ควรเฝ้าระวัง หากมีการฟื้นตัวนักลงทุนควรจับตาโซน หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นตัวเลขกลมเชิงจิตวิทยา และเป็นจุดต่ำสุดของวันที่หุ้นเกิด gap แบบ breakaway เมื่อต้นเดือนนี้ หากฝั่งซื้อดันราคากลับขึ้นมายืนเหนือโซนสำคัญนี้ได้ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า น่าจะเป็นเป้าหมายถัดไป ซึ่งเป็นโซนที่ผู้ลงทุนอาจทยอยขายทำกำไรบริเวณจุดสูงสุดตลอดกาลของหุ้น ข้อคิดเห็นและการวิเคราะห์ต่างๆ ในที่นี้มีไว้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น โปรดอ่านคำสงวนสิทธิ์และข้อจำกัดความรับผิดชอบสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ณ วันที่เขียนผู้เขียนไม่มีการลงทุนในหลักทรัพย์ที่กล่าวถึง เทสลารูดต่อหลังยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าในยุโรปตกต่ำ หุ้นเทสลาร่วงอย่างรุนแรงอีกครั้งในวันอังคารต่อเนื่องจากการปรับลงในช่วงหลังขณะที่บริษัทมีตัวเลขจดทะเบียนรถไฟฟ้าในยุโรปลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเดือนที่ผ่านมา ราคาหุ้นลดลง แปดเปอร์เซ็นต์และในปี สองพันยี่สิบห้า หุ้นเทสลาร่วงไปราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นหุ้นที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม Magnificent Seven ตั้งแต่ต้นปี ตามข้อมูลของสมาคมผู้ผลิตยานยนต์ยุโรปเทสลา มียอดจดทะเบียนในเดือนมกราคม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คันลดลงจาก หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คันในช่วงเดียวกันของปีก่อน นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าการร่วงลงของราคาหุ้นเทสลาเกิดจากความกังวลในวอลล์สตรีทว่าอีลอน มัสก์กำลังทุ่มเวลากับโครงการลดต้นทุนรัฐบาลสหรัฐมากเกินไปจนอาจละเลยการบริหารธุรกิจรถไฟฟ้า ทีมนักวิเคราะห์จากสถาบันการเงินหึงยังคงแนะนำ Outperform เทสลาแต่ระบุว่าการเคลื่อนไหวของมัสก์ที่เกี่ยวข้องกับดอจะและความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์อาจทำให้ผู้บริโภคบางส่วนในยุโรปและบางพื้นที่ของสหรัฐรู้สึกไม่ดีต่อแบรนด์ นอกจากนี้นักลงทุนยังกังวลกับผลกระทบของมาตรการภาษีที่อาจเกิดขึ้น และการยกเลิกสิทธิประโยชน์รถไฟฟ้าที่จะกระทบต่อธุรกิจของเทสลาในปีนี้ แม้ว่าแม้ราคาหุ้นในปี สองพันยี่สิบห้า จะร่วงแต่ถ้าย้อนนับตั้งแต่ ห้า พฤศจิกายน ช่วงทรัมป์ชนะเลือกตั้ง หุ้นเทสลายังปรับขึ้นราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซูเปอร์ไมโครรอเส้นตายยื่นเอกสารหวั่นถูกเพิกถอน หุ้นของ Super Micro Computer ร่วงระหว่างการซื้อขายช่วงบ่ายวันอังคารขณะที่บริษัทผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์รายนี้เผชิญเส้นตายให้ยื่นรายงานการเงินที่ค้างอยู่เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเพิกถอนจาก NASDAQ บริษัทเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากในรอบ หก เดือนหลังโดนกล่าวหาโดยนักลงทุนที่ขายชอร์ตว่ามีการตกแต่งบัญชีเมื่อเดือนสิงหาคม Super Micro ประกาศว่าจะยื่นรายงานประจำปีล่าช้าหลังจากนั้นในเดือนตุลาคม บริษัทตรวจสอบบัญชีเดิมก็ลาออก เมื่อต้นเดือนนี้บริษัทบอกว่าจะยื่นรายงานที่ค้างอยู่ ได้แก่รายงานประจำปี สองพันยี่สิบสี่ และรายงานประจำไตรมาส สอง ฉบับแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ภายในเส้นตาย ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยก่อนหน้านี้ได้เปิดเผยตัวเลขเบื้องต้นของ สอง ไตรมาส ซึ่งไตรมาสที่ สอง ต่ำกว่าคาดการณ์ก่อนหน้า ซูเปอร์ไมโครเคยได้รับขยายเวลาในเดือนธันวาคม หลังคณะกรรมการตรวจสอบอิสระพบว่าไม่มีหลักฐานว่ามีการทำผิดด้านบัญชีอย่างไรก็ตามบริษัทประกาศเปลี่ยน ซี เอฟ โอ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน และตำแหน่งผู้บริหารอีกหลายตำแหน่ง ซึ่งขณะนี้บางตำแหน่งยังว่างอยู่ หุ้นของซูเปอร์ไมโครร่วง แปดเปอร์เซ็นต์ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงล่าสุดของการซื้อขาย แต่ยังคงสูงกว่าต้นปีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากการที่นักลงทุนคาดหวังแนวโน้มรายได้ของบริษัทในปีข้างหน้า Tempus เอ ไอ ต้นทุนและแนวโน้มฉุดราคาหุ้นร่วงแรง หุ้นของ Tempus เอ ไอ ร่วงในวันอังคารหลังบริษัทผู้ให้บริการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ด้านการแพทย์รายงานผลประกอบการและคาดการณ์ที่อ่อนแอเกินคาด โดยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตามการขยายกิจการ Tempus ระบุผลขาดทุนต่อหุ้น ไม่รวมรายการพิเศษ ไตรมาส สี่ ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์ใน Visible Alpha คาดการไว้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์ ขณะที่รายได้เพิ่ม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนมาอยู่ที่ สองร้อยจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ แต่ยังต่ำกว่าที่คาดกันไว้ ธุรกิจจีโนมิกของบริษัทมียอดขายเพิ่มกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ส่วนธุรกิจข้อมูลและบริการเพิ่มเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบจุดสอง ล้านดอลลาร์ ต้นทุนการดำเนินงานแบบไม่รวมรายการพิเศษอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนโดยผู้บริหารระดับสูงของ Tempus ระบุว่าแม้บริษัทจะลดการจ้างงานลงในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่บางส่วนของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาจากการขยายทีมขายเพื่อรองรับยอดการทดสอบที่เพิ่มขึ้น และการเปิดตัว assay ตรวจ เอ็ม อาร์ ดี รวมทั้งการเพิ่มบุคลากรด้านเทคโนโลยีและวิจัยและพัฒนาบางส่วน Tempus คาดการกำไรก่อนดอกเบี้ยภาษีและค่าเสื่อม อีบิทดา สำหรับทั้งปีที่ ห้า ล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์คาดเกือบ หก ล้านดอลลาร์ และมองรายได้ทั้งปีที่ หนึ่งจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่ตลาดคาดเล็กน้อย หุ้นของ Tempus เอ ไอ ร่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงล่าสุดโดยเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว แม้ดิ่งลงในวันนี้ แต่ราคายังอยู่สูงกว่าระดับเปิดตัวราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Krispy Kreme ทำ new low หลังผลประกอบการอ่อนแอ หุ้นของ Krispy Kreme ร่วงลงถึง หนึ่ง ใน สี่ ในช่วงเปิดตลาดวันอังคารหลังจากบริษัทโดนผลกระทบจากการโจมตีทางไซเบอร์ และยังอยู่ระหว่างปรับโครงสร้าง ส่งผลให้ผลประกอบการและแนวโน้มอ่อนแอกว่าที่คาด บริษัทแจ้งผลกำไรต่อหุ้น ไม่รวมรายการพิเศษ ไตรมาส สี่ เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์จากรายได้ สี่ร้อยสี่จุดศูนย์ ล้านดอลลาร์ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนโดยนักวิเคราะห์ใน Visible Alpha คาดไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ และ สี่ ร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ตามลำดับ Krispy Kreme ระบุว่ายอดขายลดลงหลักๆ มาจากการขายหุ้นส่วนใหญ่ใน Insomnia Cookie ไปเมื่อไตรมาส สาม รวมถึงการโจมตีทางไซเบอร์ในเดือนธันวาคม ที่กระทบธุรกิจราว สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความปั่นป่วนในระบบเช่นช่องทางสั่งออนไลน์ในสหรัฐ ซึ่งขณะนี้กลับมาใช้งานได้ปกติ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารระบุว่าหากตัดผลกระทบจากไซเบอร์ออกผลประกอบการก็เป็นไปตามคาดบริษัทได้ปรับโครงสร้างทีมผู้บริหารเพื่อให้ขยายธุรกิจในสหรัฐอย่างมีกำไร และเติบโตในต่างประเทศด้วยรูปแบบที่ใช้เงินทุนน้อยลง อีกทั้งจะจ้างบริการภายนอกมาดูแลการขนส่งในสหรัฐ รวมถึงเริ่มกระบวนการพิจารณาการขายสิทธิ์แฟรนไชส์ในบางตลาดระหว่างประเทศ บริษัทคาดว่ารายได้ตลอดปีนี้จะอยู่ในช่วง หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดหกห้า พันล้านดอลลาร์และ อี บิทดา ไม่รวมรายการพิเศษ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่ Visible Alpha ประเมินไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก พันล้านดอลลาร์ และ สองร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ หุ้น Krispy Kreme ร่วง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์สู่ หกจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ในการซื้อขายล่าสุดหลังลงไปทำจุดต่ำสุดตลอดกาลที่ หกจุดสามห้า ดอลลาร์ในช่วงเปิดตลาด และราคาลดลงเกือบครึ่งหนึ่งในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ระดับน่าจับตาของเบิร์กเชียร์แฮทาเวย์ขณะที่หุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ หุ้นเบิร์กเชียร์แฮทาเวย์ทำจุดสูงสุดใหม่ในวันอังคารต่อเนื่องจากการพุ่งแรงในวันก่อนที่ได้แรงหนุนจากรายงานผลประกอบการแข็งแกร่ง ซึ่งเปิดเผยเมื่อสุดสัปดาห์ นับตั้งแต่ราคาหุ้นปรับฐานใกล้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วัน และเส้นแนวรับล่างของรูปแบบสามเหลี่ยมมุมขึ้นหุ้นเบิร์กเชียร์ได้ปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง และสามารถเบรกทะลุเหนือรูปแบบดังกล่าวในวันจันทร์ น่าสังเกตว่าการเบรกขึ้นมาพร้อมปริมาณการซื้อขายสูงสุดตั้งแต่เดือนธันวาคม ช่วงที่มี Triple Witching บ่งชี้ถึงการเข้าซื้อของนักลงทุนสถาบันขณะที่ อาร์ เอส ไอ ก็ยืนอยู่เหนือระดับ เจ็ดสิบ ซึ่งแสดงถึงโมเมนตัมเชิงบวก แต่ก็สะท้อนภาวะซื้อมากเกินด้วยเช่นกัน การวัดเป้าหมายจากความสูงของรูปแบบสามเหลี่ยมบ่งบอกว่าอาจเห็นราคาเบิร์กเชียร์บีไปแต่แถว ห้าร้อยห้าสิบห้า หรือ ห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ โดยบริเวณ สี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งเคยเป็นแนวต้านสำคัญอาจกลายเป็นแนวรับที่จะต้องจับตา หุ้นเบิร์กเชียร์ขยับขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่แถว ห้าร้อยสี่ ดอลลาร์ในช่วงล่าสุดหลังทำจุดสูงสุดใหม่ที่ ห้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์ในวันเดียวกันนี้ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ